เราคงต้องพูดถึงแรงจูงใจก่อนครับอาจารย์ ว่าแรงจูงใจของฝรั่งกลุ่มนี้มาเพื่ออะไร
คือถ้าอย่างนั้นต้องย้อนกลับไป
ย้อนไปไกลเลย
ให้เห็นที่มาเพราะว่าอยู่ดีๆฝรั่งทำไมถึงเข้ามานะฮะ
ครับ ครับ
การออกล่าเมืองขึ้นหลักๆก็คือต้องการสิ่งเหล่านี้
ครับ
เรือมาเนี่ยเอาของมาขายขากลับไปขนไปเต็มลำเรือ นะฮะ แล้วก็ไปทำกำไรกันเป็นร้อยพันเท่าที่ยุโรป มันทำให้อยุธยาก็ได้รู้จักฝรั่งเป็นครั้งแรก
ฮะ
มาพร้อมวิทยาการมาพร้อม ความรู้ทางเรื่องยุทธศาสตร์การรบ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านญี่ปุ่น
ครับ
นะฮะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาฝั่งตรงข้ามก็คือหมู่บ้านโปรตุเกส
ฮะ
ซึ่งโปรตุเกสเนี่ยน่าสนใจมากๆสำหรับประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาเพราะว่าเป็นฝรั่ง จากยุโรปชาติแรก ที่เข้ามาถึงอยุธยาก่อนใครเพื่อนเลย
ใช่ครับ
นะฮะในบรรดาชาวยุโรปด้วยกันนะฮะ
น่าสนใจเรื่องนี้
ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16นะฮะก็คือย้อนไปประมาณ500กว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ โปรตุเกสก็มีบทบาทสำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ฝรั่งชาติอื่นยังไม่เข้ามาเนี่ย
ครับ
ความสัมพันธ์ของอยุธยากับโปรตุเกสก็ค่อนข้างจะ แน่นแฟ้นในแง่ของทั้งเรื่องสงคราม นะครับเรื่องหลายๆเรื่องที่ตามมาหลังจากนั้นนะครับคุณเสง
ครับ คือถ้าเราจะคุยกันเรื่องนี้ผมว่าอยากให้เราเริ่มต้นตั้งคำถามกันว่าฝรั่งมาทำไมที่นี่ มาเพื่ออะไรมาเดินทางมาตั้งไกล การค้าขายค่อนโลกเลยเนี่ยกับการที่เดินทางถ้าเรานึกถึงภาพแผนที่โลกให้ดีเนี่ยเราจะพบว่าการเดินทางจากยุโรปสู่เอเชียเนี่ย
ค่อนโลกนะ
มาได้หลายเส้นทางก็จริงนะครับแต่ว่าเส้นทางที่สะดวกสุดคือทางเรือแต่พอเป็นทางเรือปุ๊บเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดกับทวีปที่ยื่นแหลมออกมาคือทวีปแอฟริกา ดังนั้น จากการเดินทางยุโรปสู่เอเชียเนี่ยก่อนหน้านี้แทบไม่เคยมีมาก่อนจากตอนที่โปรตุเกสเข้ามา เราคงต้องพูดถึงแรงจูงใจก่อนครับอาจารย์ว่าแรงจูงใจของฝรั่งกลุ่มนี้มาเพื่ออะไร
คือถ้าอย่างนั้นต้องย้อนกลับไป
ย้อนไปไกลเลย
ให้เห็นที่มาเพราะว่าอยู่ดีๆฝรั่งทำไมถึงเข้ามานะฮะถอยไป500กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับนี่ถ้าเราจับยุคของประวัติศาสตร์ยุโรปเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 15ต่อต้นศตวรรษที่16 นะครับก็คืออยู่ในช่วง500กว่าปีเนี่ยนะฮะอย่างที่เราบางท่านก็ทราบดีนะฮะก็คือ1492คริสตศักราชเนี่ยนะฮะ
ครับ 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 ครับ
โคลัมบัสนะครับโคลัมบัสซึ่งเป็นชาวเจนัวอิตาลีเนี่ยนะครับก็ไปรับจ้างจากราชสำนักสเปนซึ่งเพิ่งจะรวมอาณาจักรกันหมาดๆเลยตอนนั้นนะฮะหลังจากขับไล่ชาวมุสลิมกลุ่มสุดท้ายออกไปจากสเปนตอนใต้ได้เนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ในช่วงปีเดือนตุลาคมปี 1492 เนี่ย โคลัมบัสก็ รับจ้าง ราชสำนักสเปนเพื่อจะไป ค้นหาโลกใหม่แต่ตอนนั้นเป็นโลกเก่าอยู่ในความรู้สึกในความคิดของเขาคือโลกเอเชีย
ครับ
นะครับอาจจะเป็นญี่ปุ่นเป็นอินเดียอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เดินเรือออกไปทางทิศตะวันตกของทวีปยุโรปข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไป
ฮะ
และในที่สุดเนี่ย ก็ไม่ในความรับรู้ของชาวยุโรปสมัยนั้นเนี่ย โลกมีอยู่แค่3ทวีปเท่านั้นเองคือยุโรป
ครับ
ทิศใต้ลงมาคือแอฟริกา ทิศตะวันออกคือเอเชียแล้วก็เชื่อมติดกัน นะฮะโดยมีทะเลที่อยู่ตรงกลางของ3ทวีปนี่คือเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งหมายถึงทะเลที่อยู่ตอนกลางและมีแผ่นดินล้อมรอบเนี่ยนะฮะ
ตรงกลาง เมดิเตอร์เรเนียนก็ middle
Middle เนี่ยนะครับ โลกมีอยู่แค่นั้น
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยโคลัมบัสเดินเรือไปโดยคิดว่าคืออันนั้นมันเริ่มมีทฤษฎีโลกกลมเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
เดินเรือไปโดยเชื่อว่าวนมาเนี่ยพอมาถึงอีกด้านหนึ่งคือเจอเอเชีย
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอเดินเรือไปเนี่ยก็ไปเจอแผ่นดินที่มันอยู่คั่นกลางซึ่ง
ครับ
คนยุคนั้นยังไม่รู้ว่ามี
ครับ
อาจจะมีบางคนรู้แต่ว่ามันไม่มีการส่งทอดความรู้นี้ต่อเนื่องมาก่อนหน้านั้นนะเป็นไปได้ว่าชาวไวกิ้งอาจจะไปถึงก่อนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ประเด็นก็คือโคลัมบัสก็เข้าใจว่านั่นคือเอเชีย
ครับ
นั่นคืออินเดีย นะฮะแล้วก็เรียกชนพื้นเมืองที่เห็นว่าอินเดีย
ครับ
นะฮะแล้วก็คำนี้ก็เลยกลายเป็นคำเรียกต่อมาที่เราเรียกชาวอินเดียนแดงนั่นเองก็คือไปเจอทวีปอเมริกา
ครับ ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยถึงจะรับทราบว่านั่นคือโลกใหม่ทวีปใหม่
ครับ
แล้วทวีปอเมริกาก็ตั้งชื่อโดยนักเดินเรือ ที่ชื่อว่าอเมริโกเวสปุชชีซึ่งยืนยันแล้วว่าไม่ใช่อินเดียนะฮะแต่เป็นทวีปใหม่โลกใหม่โอเค
ฮะ
ในช่วงเวลานั้นนะมันมีการแข่งขันการเดินเรือของสองมหาอำนาจยุโรปคือสเปนกับโปรตุเกส
ครับ
นะครับ โปรตุเกสนี่มาก่อนเลยนะฮะมีโรงเรียนสอนการเดินเรือนะครับ
ฮะ
เจ้าชายเฮนรี่ the Navigator หรือเฮนรี่นาวิกบุรุษเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เปิดโรงเรียนเดินเรือเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโยงถอยกลับไปอีกเพื่อให้เราเข้าใจว่าทำไมต้องเดินเรือเนี่ย ก็เพราะว่าฝั่ง ตะวันออกของทวีปยุโรป มีกองทัพมุสลิมเติร์กเนี่ย ยึดกรุงอิสตันบูลได้กรุงคอนสแตนติโนเปิลตอนนั้น
ครับ
แล้วก็สถาปนาก็กลายมาเป็นในดินแดนที่บริเวณนี้เราเรียกว่าประเทศตุรกีเนี่ยนะฮะในปัจจุบันแถวๆนั้นเนี่ย มันทำให้ อาณาจักรโรมันตะวันออกที่เคยอยู่หรือไบเซนไทน์เนี่ยที่อยู่ที่คอนสแตนติโนเปิลซึ่งตั้งชื่อตามจักรพรรดิคอนสแตนตินของโรมันเนี่ยนะฮะ เรียกเส้นทางถูกปิด เส้นทางที่เคยเดินทางทางบก หรือผ่านช่องทางแถวนั้นเนี่ยตั้งแต่ยุค ก่อนหน้านั้นก็มาโคโปโลเลยที่เรานึกออกนะฮะเวนิสมาทางค้าขายมาทางเอเชียเนี่ย
ครับ
ถูกปิดกั้นโดยกองทัพมุสลิม เมื่อยุโรปถูกปิดกั้นไปด้านหนึ่งนะครับในที่สุดเนี่ยมันทำให้เกิดการ ต้องหาเส้นทางค้าขายเส้นทางอื่นนอกเหนือจากทางเดิมที่คุ้นเคย
ฮะ
แล้วโปรตุเกสเนี่ยเหมือนกับเป็นมองการไกลมากตอนนั้นก็มีการเปิดโรงเรียนเดินเรือ แต่อย่างไรไม่ทราบ สเปนเนี่ยซึ่ง เพิ่งที่จะรวมอาณาจักรสำเร็จ แซงหน้าไปก่อน
ฮะ
ตอนนั้นโปรตุเกสก็ต้องเร่งนะฮะเร่งตัวเองขึ้นมาเนี่ย ยุคนั้นเนี่ยเราเรียกกันว่าในภาษาทางประวัติศาสตร์จะเรียกว่ายุคแห่งการค้นพบโลก หรือ the Age of Discovery นะฮะ อยู่ในช่วงเดียวกับที่เราอาจจะคุ้นกับอีกคำหนึ่งคือยุคเรเนซองส์
ครับ
คาบเกี่ยวกันเลยนะฮะและทั้งหมดเนี่ยมันโยงใยถึงกันหมดนะฮะ โอเคทีนี้พอมันมีการเดินเรือเนี่ย โปรตุเกสกับสเปนแข่งกันเดินเรือฮะแล้วก็ทำให้เกิดข้อพิพาทกันระหว่างสองอาณาจักรนี้ นะครับจนกระทั่งต้องมีการไกล่เกลี่ย เอาสันตะปาปามาคุยเป็นคนกลาง
ฮะ
ในที่สุดเอาแผนที่โลกที่ทำในสมัยนั้นเนี่ยมาตีเส้น แบ่งสัมปทานโลกเลย
ครับ
แบ่งกันสองชาติเนี่ยนะฮะ ซีกหนึ่งเป็นของสเปนซีกหนึ่งเป็นของโปรตุเกส
ฮะ
ผ่ากลางมหาสมุทรแอตแลนติก ดังนั้น เราจึงเห็นว่า หลังจากนั้นเนี่ยทวีปอเมริกาทั้งทวีปซึ่งอยู่มองไปในแผนที่คือด้านซ้ายมือของเรา
ฮะ
เป็นของสเปน ด้านขวามือคือแอฟริกามาทางเอเชียเป็นของโปรตุเกส โอเคแต่เส้นแวงเนี่ยนะที่เป็นเส้นตั้งขีดลงมาเนี่ยมันไปกินโดนพื้นที่ส่วนหนึ่งในส่วนโค้งเว้าของทวีปอเมริกาใต้
ครับ
ก็เฉือนส่วนนั้นออก ถือว่าอยู่ด้านขวาของเส้นนี้
ครับ
กลายเป็นประเทศบราซิล
ครับ
งั้นมันก็ไปตอบคำถามว่าทำไมบราซิลจึงเป็นประเทศที่เป็นเมืองขึ้นของ โปรตุเกสเพียงชาติเดียวในทั้งทวีปอเมริกา
ฮะ
เป็นประเทศที่พูดภาษาโปรตุเกส
เพราะเราจะเห็นได้ว่าในอเมริกาใต้ส่วนใหญ่ใช้ภาษาสเปนหมด
สเปนหมด
ฮะ
นะฮะยกเว้นบราซิลที่เดียวเพราะว่าเส้นนั้นมันไปเฉือนเพราะทวีปอเมริกาใต้เนี่ยเราเห็นก็จะมีส่วนเว้าเข้ามานะฮะแล้วเส้นแวงที่ตีลงมาเนี่ยก็จะไป
ครับ
ทับผ่าเอาตรงส่วนนั้นจะงอยตรงนั้น
ครับ
ก็เลยกลายเป็นของโปรตุเกสอันนี้เราเห็นภาพแล้วนี่สเปนก็ไปอีกด้านหนึ่ง โปรตุเกสก็มาอีกด้านหนึ่งนะฮะ เมื่อก่อนยังไม่มีการขุดคลองสุเอซ
ครับ
ลัดอียิปต์ นะฮะมาออกทางอาหรับเนี่ยนะฮะ ก็ต้องเดินเรืออ้อมแหลมทางทิศใต้ของทวีปแอฟริกา เรือมาเนี่ยก็เจอพายุอับปางมันมากมายก่ายกองนะฮะเมื่อก่อนเขาเรียกแหลมพายุ
ฮะ Cape of Storm
Cape of Storm จนตอนหลังเนี่ยกษัตริย์โปรตุเกสเนี่ยทรงให้เปลี่ยนชื่อเรียก ใหม่เป็นว่า Cape of Good Hope แหลมแห่งความหวังอันเรืองรอง
ฮะ
อันนี้เป็นการทางจิตวิทยา
ฮะ
และในที่สุดเนี่ยนักเดินเรือ คนแรกของโปรตุเกสเนี่ยที่เดินเรืออ้อมแหลมกู๊ดโฮป มาถึงประเทศอินเดียที่เมืองกัวเนี่ยได้เป็นคนแรกก็คือวาสโกดากามา
ฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นฮีโร่หรือวีรบุรุษนักเดินเรือของโปรตุเกส
ครับ
ไล่หลังโคลัมบัสจริงๆก็ไม่กี่ปีนะฮะแต่โคลัมบัส
ครับ
1492 เนี่ยวาสโกดากามามาถึงต้นศตวรรษที่ 16 ละ
ครับ
คือ 15 ต้นๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
พออ้อมแหลมมาเนี่ยจากนั้นเนี่ยความสำเร็จอันนี้มันทำให้กองเรือโปรตุเกสเนี่ย ทยอยกันมาเรื่อยๆเลยนะฮะทีนี้จากอินเดียเนี่ยก็ลุกคืบมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือแถวบ้านเรา
ครับ
นะฮะมาตั้งแต่ทางทิศใต้ของเราก็คือแถวมาลายู
ครับ
อะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วโปรตุเกสเนี่ยมาถึงก่อน คือจริงๆเดินทางพร้อมสเปนแต่สเปนไปอีกซีกโลกหนึ่งนะฮะสเปนจะมาบรรจบกับทางเอเชียเนี่ยหลังจากนั้นอีกสักช่วงหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
โปรตุเกสมาถึงแน่นอนมาถึงมาลากา มีการส่งตัวแทนมาคุยกับอยุธยาใช่ไหมฮะ และในที่สุดก็มีส่งตัวแทนเข้ามาในราชสำนักอยุธยาเป็นครั้งแรก นะฮะ500 กว่าปีที่แล้วเนี่ยในที่สุดก็นำมาสู่ การเดินทางหลั่งไหลเข้ามาของชาวโปรตุเกสสู่กรุงศรีอยุธยา
ครับ
นี่คือประวัติศาสตร์คร่าวๆให้เห็นภาพ
ฮะ
การหลั่งไหลของยุโรปว่ามีเหตุผลทางประวัติศาสตร์หลายข้อที่มาเรียงร้อยกันรองรับ
ฮะ
สนับสนุนกัน สิ่งที่เราเรียกกันว่า The Age of Discovery ซึ่งยุคนี้เองเนี่ย ก็เป็นยุคเปลี่ยนโลกอย่างครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งเพราะว่านำไปสู่การล่าเมืองขึ้น
ฮะ
ปฐมบทของการล่าเมืองขึ้นครั้งใหญ่เกิดขึ้นจากตรงนี้นี่เองนะฮะ ครับผม
ดังนั้นเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าจากการที่ตั้งแต่วาสโกดากามาเนี่ยผ่านเข้ามาจนถึงที่อินเดีย
อืม
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าการเดินทางที่ต้อง เดินทางเพื่อแสวงหาบางสิ่งบางอย่างมันน่าจะมาจาก เหตุปัจจัยที่เขาคุ้นเคยหรือรู้จักหรือเคยได้ยินมาก่อนหรือแม้แต่การทำสงครามระหว่าง
อืม
กองทัพมุสลิมที่เขาคุ้นเคยกันมาอย่างหนึ่งสำคัญนั่นก็คือเครื่องเทศ
อืม เครื่องเทศ
เครื่องเทศน่าจะเป็นเหตุปัจจัยสำคัญมากๆอย่างหนึ่งยิ่งถ้าหากว่าใครเคยไปยุโรปเราจะพบว่าวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของเขาเนี่ยมีวัตถุดิบในการประกอบอาหารเพียงแค่ไม่กี่อย่างหลักๆก็จะเป็นพวกเกลือแต่การที่มีเครื่องเทศเข้ามา
อือฮึ
มีบทบาทในสังคมของยุโรปได้เนี่ยมันกลายเป็นคนที่ครองอำนาจทางด้านการค้ามหาศาลจากปริมาณอันน้อยนิดแต่มันสร้างมูลค่ามากนั่นก็คือพวกเครื่องเทศพริกไทยเป็นต้น
อืม นะก็ยุโรปเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการเชื่อมกับเอเชียเนี่ย
ครับ
ผ่านทางบกเป็นหลักคือมาทางยุโรปตะวันออก
ครับ
ผ่าน คาบสมุทรอนาโตเลีย
ครับ
หรือบริเวณปัจจุบันก็คือตุรกี
ตุรกี
เข้ามาสู่เอเชียกลางนะฮะเข้ามาถึงจีนเข้ามาถึงอินเดียนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยแล้วก็ตอนหลังก็เกิดสงครามเรียกว่าสงครามครูเสด
ฮะ
สงครามระหว่าง ศาสนาอิสลามกับศาสนาคริสต์ในการแย่งชิงเมือง เยรูซาเล็ม
ฮะ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยไอการเดินทางไปรบเนี่ยเขาไม่ได้รบอย่างเดียว
ฮะ
สงครามครูเสดเนี่ยกินเวลาเกือบ200 ปีเนี่ยนะฮะ มีการรบอยู่ 8-9 ครั้งนะฮะมันไม่ได้รบตลอดเวลาระหว่างรบเนี่ยมันก็จะมีช่วงพัก ช่วงทิ้งช่วงว่างมีการไปมาหาสู่การค้ากองคาราวาน
ฮะ
นะครับเต็มไปหมดแล้วก็แน่นอนมันก็ไปซ้อนกับเส้นทางสายไหม
ครับ
ซึ่งมาจากซีอานเลยด้วยซ้ำนะทางของจีนเนี่ยทุกอย่างมันซ้อนกันอยู่นะฮะพอซ้อนกันอยู่มันมีการเลื่อนไหลถ่ายเทของศิลปะวัฒนธรรมต่างๆรวมถึงอาหารการกินสินค้าผ้าไหมเครื่องเทศ
ครับ
สินค้าจากยุโรปหลั่งไหลมาเอเชียจากเอเชียไปยุโรป ตอนนั้นวัฒนธรรม พื้นฐานของยุโรปนี่เริ่มเปลี่ยนแล้ว
ครับ
จากการที่ได้มีเครื่องเทศมาหาเครื่องเทศจากในตุรกีก่อนนะฮะ
ฮะ
จากในเอเชียในโซนร้อนหน่อยเนี่ยนะฮะแล้วก็ อาหารเริ่มเปลี่ยนเกิดเมนูอาหารหลายอย่างในยุโรปในช่วงนั้นนะฮะไม่ว่าที่เราเรียกกันว่าครัวซองไม่ว่าเราจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ฮะ
มาในช่วงหลังหมายถึงว่าหลังคือไม่ได้มีมาดั้งเดิม
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วก็สินค้าเครื่องเทศเนี่ยพอไปถึงยุโรปเนี่ยกลายเป็นของราคาแพงมาก เพราะยุโรปไม่มี
ครับ
นะฮะ คือมันใช้ทั้งในเรื่องของการประกอบอาหารการถนอมอาหาร
ครับ
นะครับแล้วก็เอาไปใช้ในอีกหลายๆวัตถุประสงค์เนี่ย การออกล่าเมืองขึ้นหลักๆก็คือต้องการสิ่งเหล่านี้
ครับ
เรือมาเนี่ยเอาของมาขายขากลับไปขนไปเต็มลำเรือ
ฮะ
นะฮะ แล้วก็ไปทำกำไรกันเป็นร้อยพันเท่าที่ยุโรป รวมถึงการค้าทาสซึ่งก็มีการเอาชนพื้นเมืองในที่ต่างๆโดยเฉพาะในแอฟริกาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะถูกนำตัวไปจำหน่ายเป็นทาสรับใช้อยู่ในยุโรปตอนหลังก็ข้ามไปสเปนก็เอาไปถึงอเมริกานะฮะ
ครับ
ตรงนี้พอมันมีการเดินทางเนี่ย ฝรั่งโปรตุเกสเนี่ยก็มาถึงอยุธยา เริ่มความสัมพันธ์ทางการทูตแบบยังไม่เป็นทางการนะฮะ
ครับ
ก็ปัจจุบันก็500กว่าปีนะครับ
ฮะ
ตรงจุดนั้นเองเนี่ย มันทำให้อยุธยาก็ได้รู้จักฝรั่งเป็นครั้งแรก
ฮะ
มาพร้อมวิทยาการมาพร้อม ความรู้ทางเรื่องยุทธศาสตร์การรบ งั้น ฝรั่งโปรตุเกสรุ่นแรกๆที่มาถึงอยุธยาเนี่ย นอกจากเรื่องการค้า จุดหนึ่งที่เด่นมากคือการมาเป็นทหารรับจ้าง
ครับ ก็เข้ามาได้ค่อนข้างจังหวะพอเหมาะพอเจาะอยู่พอสมควรกับ ราชสำนักของอยุธยาที่กำลังทำสงครามกับหงสาวดีด้วย
ใช่กำลังมี
ในช่วงเวลานั้น
ศึกในช่วงนั้น
ในช่วงปีตั้งแต่ 2,000 พุทธศักราช 1054 ซึ่งตั้งแต่อฟองโซอบูดาแกที่ส่ง ข้าหลวงเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักของอยุธยาตั้งแต่
มาจากมาลากาขึ้นมาเลย
มะละกาเข้ามา ตั้งแต่สมัยของพระรามาธิบดีที่2เป็นต้นมา แล้วก็ค่อยๆมาประจวบเหมาะกับการที่ความสัมพันธ์มันเริ่มรู้จักกันมากขึ้น เริ่มเรียนรู้วิทยาการของกันและกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่มันเหมาะเจาะกันพอดีในเรื่องของการทำสงคราม และสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งพื้นที่สถานีการค้า ตลอดจนถึงในเรื่องของของป่าเครื่องเทศที่จะถูกนำกลับไป
อืม
ในครั้งนั้นอย่างไรก็แล้วแต่ในประวัติศาสตร์เราทราบกันดีเลยในเรื่องของสงคราม แต่ในภาพของโปรตุเกสคือผู้ได้รับผลประโยชน์โดยตรง
อืม
ผมทราบเลยว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย ยุโรปจะมีเมืองที่โด่งดังมากๆในเรื่องของเครื่องเทศ
อืม
นะครับถ้าในยุโรปในยุคนั้นเนี่ยถ้าต้องการตลาดเครื่องเทศที่ใหญ่ที่สุดคือลิสบอน รองลงมาคืออัมสเตอร์ดัม
อืม อืม
แล้วก็เวนิส
อืม
ซึ่งทั้ง3รัฐนี้ก็อยู่กันห่างกันอยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่ถือว่าเป็นผู้ที่ครองตลาดทางด้านการค้าเครื่องเทศ และนำมาซึ่งความมั่งคั่งของเขาในช่วงระยะเวลาใหญ่ๆเลยทีเดียวกลายเป็นความภาคภูมิใจจนถึงทุกวันนี้ถ้าทุกวันนี้เราไปโปรตุเกสเราจะเห็นถึง อนุสรณ์สถานที่สะท้อนถึงการเดินทางทางทะเลและประสบความสำเร็จในยุคนั้น และถูกนำมา present อยู่บ่อยครั้งมากในทุกๆโอกาสที่เขาจะสามารถนำเสนอได้
อย่างที่ลิสบอนเราก็จะเห็นอนุสาวรีย์ขนาดมโหฬารเนี่ย
นะฮะ ครับ ครับ
แล้วก็มีวีรบุรุษของเขาอยู่ริมแม่น้ำ
ครับ
ที่จะไหลออกสู่มหาสมุทรแอตแลนติกนะฮะแม่น้ำเตชูเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นพวกผมมักจะเรียกให้เข้าใจง่ายว่าเป็นพวกอเวนเจอร์ส
ครับ ครับ ฮะ
ฮีโร่ของโปรตุเกสเป็นนักเดินเรือเกือบทั้งนั้นเลยนำโดยเจ้าชายเฮนรี่นาวิกบุรุษ
ครับ ฮะ
นะฮะแล้วก็เรียงรายมาสองฝั่งสร้างเป็นเหมือนกับเป็นลำเรือสำเภานะฮะแล้วก็มีคนหนึ่งที่สำคัญมากๆแล้วเกี่ยวพันกับกรุงศรีอยุธยาโดยตรงเนี่ยก็คือซึ่งอยู่บนอนุสาวรีย์นั้นด้วยนะครับอนุสาวรีย์เขาเรียก
ครับ ครับ
อนุสาวรีย์แห่งการสำรวจโลกนะฮะ
ครับ
Monument of Discovery นะฮะ
ครับ
ก็คือเฟอร์นาวเมนเดสปินโต
ครับ
ซึ่งเข้ามากรุงศรีอยุธยาแล้ว อันนั้นมาถึงในสมัยช่วงพระชัยราชานะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงสมัยของขุนวรวงศาธิราชท้าวศรีสุดาจันทร์ นะครับแล้วก็ได้เข้ามาสัมผัสใกล้ชิดกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ช่วงเปลี่ยนแผ่นดิน ของกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็เขียนบันทึกเล่มสำคัญซึ่งต่อมาบันทึกเล่มนี้ก็กลายเป็นหลักฐานส่วนหนึ่ง ในการอธิบายการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของอยุธยาในช่วงนั้นนะฮะแล้วปินโตเนี่ยหรือคนสมัยก่อนก็จะเรียกฝรั่งปินโตโปรตุเกส
ครับ ฮะ
นะฮะก็ มีปรากฏอนุสาวรีย์อยู่
ฮะ
ในกลุ่มวีรบุรุษของโปรตุเกสในยุคนั้นด้วยนะฮะ
อื
ซึ่ง เรื่องราวของ โปรตุเกสกับกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจนในที่สุดเนี่ย โปรตุเกสก็สถาปนาพื้นที่ของตัวเอง ทางทิศใต้ของเกาะเมืองอยุธยาได้ น่าจะมาเป็นกลุ่มแรกๆก่อนชาติอื่นเราไม่นับจีนนะฮะเพราะจีนเราทราบกันแล้วเข้ามาก่อนอยุธยาจะเกิดอีกนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
จีนเนี่ยมายึดหัวหาดแถวริมแม่น้ำเนี่ยเป็นชุมชนค้าขายมานานแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ย ชาติแรกคือโปรตุเกส
ครับ
มาก่อนญี่ปุ่นมาก่อนอีกทุกชาตินะฮะแล้วก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่เราทราบจากแผนที่ที่มีการเขียนขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาโดยเฉพาะในช่วงสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยที่มีฝรั่งเข้ามาทำแผนที่ไว้เต็มไปหมดเลยนะเป็นร้อยๆฉบับเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีการเล่าถึงชุมชนโปรตุเกสมีการใส่ตำแหน่ง
ครับ
นะฮะแล้วเราก็จะเห็นอีกว่าอยุธยาลายล้อมไปด้วยชุมชนนานาชาตินะครับโปรตุเกสเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเรามองเข้าหาแผนที่
ครับ ฮะ
แม่น้ำเจ้าพระยาทางใต้ของเกาะเมืองเนี่ยขวามือเราทราบแล้วหมู่บ้านญี่ปุ่นหมู่บ้านฮอลันดาที่เราไปชมมาแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ซ้ายมือฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านญี่ปุ่นก็คือหมู่บ้านโปรตุเกสซึ่งสมัยก่อนอาจจะไม่เรียกว่าหมู่บ้านเป็นชุมชนมีโบสถ์ขนาดใหญ่อย่างน้อย2หรือ3หลัง
ครับ
นะครับมีสุสานมีเรียกว่าเป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่ยุคแรกของฝรั่งในอยุธยาเลย
คือถ้าหากว่าเราดูในแผนที่เนี่ยเราจะพบว่าแผนที่ทุกฝรั่งทุกชาติที่วาดเอาไว้เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับชุมชนชาวโปรตุเกสมากด้วยการวาดโบสถ์เอาไว้แบบรูปลักษณ์ที่ใหญ่โตให้รู้สึกความใหญ่โตเลย
และ เห็นหน้าตาของโบสถ์ว่ามา
ครับ
มีเค้าโครงรูปทรงอย่างไรนะฮะ
ฮะ
โอเคอาจจะมีโบสถ์ของที่อื่นด้วยแต่ของโปรตุเกสเนี่ยจะค่อนข้างเป็นโบสถ์ขนาดใหญ่
ครับ ครับ
ซึ่งณขณะนี้ที่เรายืนอยู่กันตรงนี้นะฮะเราคุยกันอยู่ตรงนี้ คือบริเวณที่เป็นชุมชนโปรตุเกสเก่าในสมัยอยุธยาเนี่ยเราก็จะเห็นมีซากโบราณสถานเดี๋ยวเราคงได้ชมกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีร่องรอยอะไรที่เรายังพอเห็นเค้าโครงความยิ่งใหญ่ของชุมชนโปรตุเกสแล้วที่สำคัญโปรตุเกสกับประวัติศาสตร์อยุธยาคือ ภาษาโปรตุเกสเป็นภาษาสากล ของคนหลายๆชาติที่เข้ามาค้าขายมาติดต่อ ต่างๆในอยุธยา
ครับ
เป็นเหมือนภาษาอังกฤษทุกวันนี้
ใช่ครับเป็นภาษากลางในการสื่อสาร
เป็นภาษากลางเลยสำหรับ
ใช่ครับ
โลกตะวันตกทั้งหมดนะฮะที่เข้ามา
ครับ ครับ
ฝรั่งจากยุโรปมาถึงดินแดนแถบนี้โดยเฉพาะอยุธยา
ครับ
แล้วโปรตุเกสเนี่ยเป็นชาติที่นำมาก่อนเลยนะเป็นชาติแรกที่มาถึง
ครับ
นะครับแล้วก็ได้สร้างชุมชนที่สำคัญเกิดขึ้นในบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับ